Captain Pete Maverick Mitchell. Let me be perfectly blunt. You are not my first choice. You are here at the request of Admiral Kazansky, AKA Iceman. He seems to think that you have something left to offer the Navy. What that is, I can't imagine.
With all due respect, sir, I'm not a teacher. Just want to manage expectations.
What the hell? Good morning, aviators. This is your captain speaking.
And we're off.
Here we go. In 3, 2, 1.
เสนอภาพยนตร์อย่างบางตอน
We're going into combat on a level no living pilot's ever seen. Not even him.
You think up there you're dead. Believe me.
My dad believed in you. I'm not gonna make the same mistake.
แต่ยังไม่กลับบ้านก็ดูหนังกันต่ออีก2เรื่องครับ
Someone's not coming back from this.
Those are your pilots. Anything happens to them, you will never forgive yourself.
No turning back now.
Come on! Jeez! Having any fun yet?
ไอ้แดงใช่ไหมน่ะ
แม่มึงไม่ได้เล่าให้มึงฟังหรือว่ามีผีมาแล้ว
ภาพยนตร์ไทยในสังกัดเรา
ถ้าไอ้แดงมันเป็นผี จะเอาพระเนี่ยไปห้อยคอมัน
ขอบใจนะ
ทำไมไอ้แดงมันไม่ปวดแสบปวดร้อนเลยวะ
สำลีมา มึงเอาไปใส่เถอะ ช่วงนี้มึงมองๆคล้ำ
มึงพูดดำก็ได้นะ มองคำมันคมเครือ
อีกเช้าอ่ะ
เมื่อไหร่นะเนื้อคู่ของกูจะมา
อ่ะคำหนึ่งเผ็ดนะสิ ถ้าเรากินสองคน อาจจะหวานก็ได้ บ้า
ไอ้แดงถึงขั้นฆ่าคนตาย
จะเข้าไปแดกศพหรือไง หัวกูแดงไหนแดง
ฝากกันนะครับ ไอเอส ภาพยนตร์สุรินทร์ติดต่อเดี๋ยวนี้ง่ายนะครับ ไม่ต้องไปถึงบริษัท
แบบนี้
โทรไปเลยครับ 0818767530 หรือว่าจะทักทางเฟซ Messenger หรือว่าไลน์ก็ได้ครับ
เลิกว่าแดงมันเป็นผี
งานบุญงานบ้านงานวัดงานประจำปีฮะ
มึงลองก้มแล้วลองขา
ติดต่อสอบถามบุ๊กงาน
ใคร
คิวงาน ได้ที่เพจไอเอสภาพยนตร์นะ
เพื่อนเพื่อนไม่อยากเล่นกับ
ติดตามคลิปวิดีโอได้ที่ช่อง YouTube ไอเอสภาพยนตร์สุรินทร์
ไอ้แดงเอ้ยกูเวทนามึงนัก
กูมาเสนอตัวปราบผีไอ้แดงให้ หรือว่าจะให้ข้าเนี่ยทำลายวิญญาณไอ้แดงตอนนี้เลยก็ได้นะ
ไอ้ใจหมาไอ้หยาบช้าไอ้สามัญไอ้จานสังกะสี
กูอยู่ของกูดีๆ คราวนี้มึงจะได้เห็นฤทธิ์กูสักครา
คนกับผีอยู่ด้วยกันไม่ได้ดอก
มะลิถ้าแดงไม่ใช่คนเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมแดงจะเป็นอะไรก็ช่างยังไงก็เป็นเพื่อนเรา
นึกว่ากูจะกลัวมึงเหรอไอ้ผีน้อย
พวกเรา เล่น
น้ำลม
ไฟ
หนักนิดเบาหน่อยพวกเราก็จะให้อภัยกัน พวกเราจะรักกันจนวันตาย
สาธุไอ้ไข่ ไอ้ไข่พ่อมึงสินี่ไอ้แดง
ไอเอสภาพยนตร์สุรินทร์ มิติใหม่สำหรับหนังกลางแปลง สมบูรณ์แบบทั้งระบบภาพเสียง ฝากกันด้วยนะครับไอเอสภาพยนตร์สุรินทร์ขอบพระคุณสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขสำหรับภาพยนตร์วันนี้2เรื่องครับ ภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกครับ ดู ส้มปาน้อยฮะภาพยนตร์ตลกตลก